สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ก็วันนี้นะครับผมมาลองชิมกาแฟ Aroma Executive Blend นะครับ ซึ่งผมซื้อมาราคาประมาณ 140 กว่าบาทนะครับ กับอีกห่อหนึ่งครับ อันเนี้ย ผมแกะดื่ม ไปละเป็น Arabica Special นะครับเม็ดเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องเอามาบดเองนะครับ โดยเครื่องบดแบบนี้ครับ นี่ขณะที่พูดอยู่นี่กลิ่นก็หอมออกมาเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องนี้ฮะ ช่องให้กลิ่นออกตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีอากาศเข้านะครับ คือออกได้นะครับ เป็นระบบกลไกของซองเขานะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่าคนที่มาลองดื่มกาแฟแบบนี้นะครับ จะได้กลิ่นหอมแบบนี้เป็นประจำทุกเช้า ทุกกลางวันทุกเย็นนะครับถ้าเกิดใคร ทานเวลาไหนดื่มเวลาไหนก็แบบนั้นนะเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จริงๆเขามีเครื่อง ปั่นอยู่ที่ Max Value แล้วเครื่องเริ่มเลยนะครับ แต่ว่า ผมมีความเชื่อโดยส่วนตัวว่าถ้าเราเอามาบดเองทีละนิดทีละนิดอ่ะ มันจะหอมกว่าครับ เดี๋ยวเรามาบดกันเลยครับ เริ่มจากการเปิดก่อนครับ เราก็ตัดออกมาเลยครับ นี่นะครับปึ๊บแล้วก็ ดูสิครับ เห็นเมล็ดกาแฟใช่ไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปในเครื่องนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมีเศษกาแฟเก่าอยู่นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เอาออกไปก่อนครับ เพื่อเราจะได้ นี่นะครับ แล้วก็ ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ให้เรา ตั้งตามความละเอียดที่เราต้องการนะครับ อันนี้เดี๋ยวเทออกก่อนนะครับ เอาไปไว้ ในซองหรืออะไรก็ได้ที่เราจะ เอามา นี่ ดูนะครับ แก้ขัดไปก่อนเอาใส่นี่ก่อนครับ จะได้ดูผงมันด้วยนะครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆครับ ผงกาแฟนะครับ ที่บดแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือเป็น กาแฟ ซองนี้นะครับ Medium Roasted นะครับ แต่เช้านี้ผมจะ มาลองบด นี่ Executive Blend นะครับ Medium Roasted นะครับอ่ะเราก็เปิดใส่เข้าไปเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เราหาที่ปิด ไม่ใช่ที่ปิดที่หนีบนะครับ มันหนีบไว้นะครับ นี่ อ่ะ มาลองบดกันเลยนะครับ หมุนไปอย่างเงี้ยไอตัวนี้ผมซื้อมา170กว่าบาทนะครับ อ่ะอันนี้เราเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมบดเสร็จแล้วเลยครับ ก็คราวนี้นะครับผมตั้งให้มัน ไม่ละเอียดมากสังเกตดูว่า ผงกาแฟเนี่ย
ครับก็ ถ้าเกิดว่ากาแฟมันหยาบอ่ะ มันมีข้อดีนะครับก็คือว่าเวลาเรากด น้ำอุ่นนะครับลงไปเนี่ยคือผมจะไม่เรียกว่าน้ำร้อนนะครับเพราะว่ากระติกอันนี้มันมีข้อดีก็คือว่า น้ำไม่ร้อนจนเกินไปนะครับเราสามารถดื่มได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นกาแฟผงหยาบเนี่ยน้ำ จะไหลออกมา เร็วนะครับเห็นไหมครับนี่สำหรับคนใจร้อนนะครับก็ให้มันหยาบหน่อยแต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วละเอียดอ่ะ มันจะได้ความเข้มข้นและรสของกาแฟมากกว่านะครับอันนี้คืออันเก่านะครับอันนี้ก็คือ ของที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ ใครที่ อยากจะบดทิ้งไว้นะครับผมก็คิดว่า เอาพอประมาณนะครับเพราะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อของผมมาครับผมไม่ได้มีความรู้มากแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเอาช้อนมาก่อนได้เป็นช้อนแกงครับเพราะว่า ช้อนกาแฟมันอยู่ในลิ้นชักนะคนก่อนนะครับผมจะคนให้เข้ากับน้ำตาลในแก้วนี้ผมใส่น้ำตาลไว้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวคนนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับว่า กลิ่นและรสชาตินะครับจะเป็นยังไงนะครับสำหรับกาแฟนี้นะครับ คนครับ เพิ่มน้ำอุ่นอีกนิดนึงนะครับ จะเรียกว่าน้ำร้อนก็ได้นะครับเพิ่มน้ำร้อนอีกนิดนึง เดี๋ยวมาลอง ดมกลิ่นก่อนครับมันหอมกลิ่นไหม้ครับของเมล็ดกาแฟครับทีนี้เรามาลองชิมกันดูครับ เนื่องจากผมใส่น้ำตาลเยอะครับ ดื่มด่ำครับดื่มด่ำโอ้โหเยี่ยมครับอย่างนี้คือชีวิตเราจะมีความสุขอีกแล้วครับแล้วพอเริ่มต้นวันใหม่กับกาแฟนี่ครับ Aroma Executive Blend นะครับ Medium ก็ลองไปหาซื้อดูนี่ผมซื้อมาจาก Mac Value นะครับ จริงๆที่ Mac Value เนี่ยเขามีเครื่องบดเครื่องใหญ่นะครับลองสอบถามพนักงานดูว่าเราจะให้เขาบดเลยได้ไหมแต่ผมเอามาบดเองดีกว่าครับเพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นมันจะเก็บกลิ่นดีกว่านะครับเป็นเม็ดๆเนี่ยนะครับกลิ่นหอมกว่านะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ